กรอบการดำเนินงานเพื่อการพัฒนาคุณภาพสถิติทางการประเทศไทย ด้วยบริบทของสภาวะการทางเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีรูปแบบที่หลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น ผู้บริหารต่างต้องการข้อมูลสถิติที่มีความถูกต้องแม่นยำที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เพื่อให้แน่ใจว่าการกำหนดนโยบายและการตัดสินใจเป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใส ดังนั้นคุณภาพของข้อมูลสถิติจึงเป็นสิ่งที่ผู้ใช้ต่างเรียกร้อง และต้องการให้ผู้ผลิตสถิติทางการหันมาให้ความสำคัญ สำนักงานสถิติแห่งชาติ ในฐานะที่เป็นองค์กรในการผลิตข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นของประเทศ และเป็นหน่วยงานกลางที่มีภารกิจในการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศให้เป็นเอกภาพ โดยมีกลไกการดำเนินงานคือ การจัดทำแผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทย พ.ศ. 2554 ถึง 2558 เพื่อกำหนดกรอบความรับผิดชอบของหน่วยสถิติ ในการจัดทำสถิติให้สามารถใช้ข้อมูลร่วมกันได้ และเพื่อกำหนดมาตรฐานในการนำไปใช้ เป็นแนวทางของการผลิตสถิติของหน่วยสถิติ ให้มีความถูกต้องตามหลักวิชาการ และสอดคล้องกับหลักมาตรฐานสากล โดยเฉพาะสถิติที่มีความสำคัญต่อการนำเสนอสถานการณ์ของประเทศ หรือเรียกว่าสถิติทางการ ซึ่งเป็นสถิติที่มีระบบการผลิตถูกต้องตามหลักการที่วางไว้อย่างเป็นระบบ และมีมาตรฐานคุณภาพที่กำหนด รวมถึงเป็นสถิติที่มีการผลิตต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลอ้างอิง ที่มีความน่าเชื่อถือสูงสำหรับประเทศไทย คุณภาพของสถิติทางการจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องดูแลและดำเนินการควบคุมตลอดทั้งกระบวนการ ถึงแม้หน่วยสถิติจะมีการควบคุมคุณภาพสถิติไว้ในแต่ละกระบวนการแล้ว แต่การมีรูปแบบการพัฒนาคุณภาพสถิติทางการที่เป็นมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับของผู้ปฏิบัติงานร่วมกัน จะมีส่วนช่วยดังนี้ คือ 1. ลดความเสี่ยงอันเกิดจากคุณภาพข้อมูล อันจะส่งผลให้สาธารณชนเกิดความเข้าใจผิด และกระทบกับความน่าเชื่อถือของสถิติ 2. เพิ่มความเชื่อมั่นแก่ผู้ใช้ข้อมูล 3. เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับระบบข้อมูลของหน่วยสถิติ 4. เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศ แต่จากสถานการณ์ปัจจุบัน ยังขาดการจัดการคุณภาพสถิติทางการ และเครื่องมือในการจัดการคุณภาพของสถิติที่ผลิตขึ้นจากหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้การแลกเปลี่ยนและเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานและโครงการต่างๆ เกิดปัญหาด้านความเป็นเอกภาพ และผู้ต้องการใช้สถิติไม่มีความมั่นใจเพียงพอต่อการนำสถิติดังกล่าวไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเป็นปัญหาอย่างมากสำหรับการบริหารจัดการระบบสถิติ และการตัดสินใจสำคัญระดับประเทศ จึงจำเป็นต้องพัฒนาการจัดการคุณภาพสถิติทางการ รวมถึงสร้างองค์ความรู้ให้ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ทางด้านสถิติของหน่วยผลิตสถิติทางการ ให้มีความรู้ความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของการจัดการคุณภาพสถิติของประเทศ พร้อมทั้งร่วมมือในการขับเคลื่อนเพื่อให้สถิติทางการของประเทศมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล และสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้ใช้ว่า สถิติทางการเป็นฐานข้อมูลสถิติหลักของประเทศ ที่ต้องนำมาใช้เพื่อตัดสินใจ และเป็นข้อมูลสำคัญที่ประกอบการวางแผนเพื่อพัฒนาประเทศที่มีคุณภาพและเชื่อถือได้ การจัดการคุณภาพแบบองค์รวม Total Quality Management หรือ TQM เป็นแนวคิดด้านการจัดการคุณภาพในภาพรวมขององค์กร บนพื้นฐานของคำนิยามคุณภาพที่ว่า ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ โดย The Deming Price Committee ได้ให้คำนิยามไว้ว่า TQM คือ การดำเนินงานอย่างเป็นระบบที่ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจในสินค้าและบริการ ภายใต้เวลาและราคาที่กำหนด และได้กำหนดหลักการสำคัญ 3 ประการคือ 1. การมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับลูกค้า หมายถึงการบริหารงานแบบ TQM เป็นการบริหารที่มุ่งเน้นลูกค้าหรือผู้ใช้บริการเป็นสำคัญ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการ ทั้งภายนอกและภายใน ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการภายนอกได้แก่ ผู้ที่ยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับสินค้าหรือบริการ ลูกค้าภายนอกจะเป็นผู้ที่ตัดสินว่าสินค้าหรือบริการนั้นได้คุณภาพหรือไม่ สำหรับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการภายในได้แก่ บุคคลภายในบริษัท หรือฝ่ายถัดไปที่ต้องรับผลงานจากฝ่ายต้นทางไปปฏิบัติต่อ เช่น ฝ่ายก่อสร้างเป็นลูกค้าของฝ่ายออกแบบ สำหรับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการภายใน จะมีวลีที่ทำให้เข้าใจง่ายและใช้ในองค์กรว่า คุณคือลูกค้าคนถัดไป การบริหารงานแบบ TQM จึงเป็นการบริหารงานที่ต้องคำนึงถึงการทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุดในทุกๆ ครั้งที่เข้ามาใช้บริการหรือซื้อสินค้า 2. การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หมายถึงการพัฒนาคุณภาพตามหลัก TQM จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป คือเปลี่ยนแปลงทีละน้อย ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีการทำความเข้าใจในกระบวนการอย่างแท้จริง คือต้องรับฟังความคิดเห็นจากบุคลากรที่อยู่ในกระบวนการปฏิบัติงาน โดยอาศัยเทคนิคทางสถิติเป็นเครื่องมือในการตรวจวัด เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมของกระบวนการต่างๆ เหล่านั้น จะได้นำมาเป็นข้อมูลเพื่อใช้วิเคราะห์ หาทางปรับปรุงกระบวนการให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า หรือผู้ใช้บริการได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงให้ก้าวไปข้างหน้าได้นั้น จะดำเนินงานตามวงจร PDCA หรือ Plan Do Check Act ซึ่งเป็นการปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง 3. การให้ทุกคนมีส่วนร่วม หมายถึงการบริหารคุณภาพแบบองค์รวม เป็นการบริหารงานที่คนทั้งองค์กร หรือทั้งบริษัทจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และทั่วทั้งองค์กร ซึ่งจะสัมฤทธิ์ผลก็ต่อเมื่อพนักงานทุกคนมีความมุ่งมั่น มีความพร้อมที่จะเสนอแนะ และทำการพัฒนาคุณภาพของงานนั้นๆด้วยความเต็มใจ มิได้ถูกบังคับ และมีความสุขที่สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการได้ ในการกำหนดกรอบการจัดการคุณภาพแบบองค์รวม สิ่งที่ต้องคำนึงมากที่สุดคือ ความต้องการของผู้ใช้ เพราะผู้ใช้คือส่วนสำคัญที่จะบอกว่าผลผลิตนั้นมีคุณภาพมากน้อยเพียงใด ดังนั้นในบริบทการจัดการคุณภาพข้อมูลสถิติ องค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งได้คำนึงถึงการพัฒนาคุณภาพข้อมูลสถิติ จึงได้ริเริ่มสร้างกรอบการจัดการคุณภาพขึ้น เพื่อเป็นข้อแนะนำสำหรับประเทศต่างๆ ในการผลิตและเผยแพร่ข้อมูลสถิติให้มีความน่าเชื่อถือ เป็นไปตามมาตรฐาน และมีคุณภาพที่ยอมรับได้ในระดับสากล ซึ่งส่วนใหญ่องค์กรระหว่างประเทศก็ได้นำ TQM มาเป็นกรอบการจัดการคุณภาพเบื้องต้น แล้วนำไปประยุกต์ให้มีความเหมาะสมกับลักษณะงานทางสถิติของแต่ละองค์กร การจัดการคุณภาพสถิติทางการ สำนักงานสถิติแห่งชาติได้ศึกษาและพัฒนาแนวทางการจัดการคุณภาพสถิติ โดยรวบรวมแนวคิดจากองค์กรระหว่างประเทศ และหน่วยสถิติประเทศต่างๆ และปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และการปฏิบัติงานของหน่วยสถิติในประเทศ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในภาพรวมร่วมกัน และง่ายต่อการนำไปปฏิบัติ ความหมายของคุณภาพสถิติ คำนิยามของคุณภาพสถิติคือ ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ หรือเหมาะสมกับวัตถุประสงค์การนำไปใช้ โดยมีกระบวนการผลิตสถิติที่ดีตามหลักวิชาการ ถูกต้อง เชื่อถือได้ ทันเวลา สอดคล้องและมีมาตรฐาน คณะกรรมาธิการสถิติแห่งสหประชาชาติ ได้ให้การรับรองหลักการพื้นฐานสถิติทางการ The Fundamental Principles of Official Statistics ที่ประกาศเมื่อปี ค.ศ. 2013 โดยการพัฒนานั้น คณะกรรมาธิการได้ยึดแนวทางการจัดการของ TQM เป็นหลัก และมีวัตถุประสงค์ในการจัดทำเพื่อเป็นหลักพื้นฐานของระบบการบริหารจัดการคุณภาพในระดับสากล และนานาชาติให้การยอมรับ และวางแนวทางการจัดการคุณภาพสถิติของประเทศ หรือองค์กรของตนให้มีความสอดคล้องกับหลักการทั้ง 10 ประการ หลักการพื้นฐานสถิติทางการจึงเปรียบเสมือนกรอบแนวทางการดำเนินงานในเชิงนโยบาย เพื่อให้ได้สถิติทางการที่ดีมีคุณภาพ เชื่อถือได้ เป็นที่ยอมรับจากผู้ใช้ทั้งภายในและระหว่างประเทศ เป็นหลักการที่ให้แต่ละประเทศนำไปปฏิบัติ และเน้นให้ 4 กลุ่มผู้ใช้นำไปใช้ในการดำเนินงาน ซึ่งได้แก่ นักสถิติ ผู้ให้ข้อมูล ผู้ใช้ข้อมูล และผู้บริหารหรือผู้ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ หลักการพื้นฐานสถิติทางการมีทั้งหมด 10 หลักการ หลักการที่ 1 ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ มีความเป็นกลางและเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม หลักการที่ 2 ผลิตตามมาตรฐานวิชาชีพ หลักวิชาการ และจรรยาบรรณวิชาชีพ หลักการที่ 3 เผยแพร่อย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ หลักการที่ 4 ป้องกันการใช้อย่างไม่ถูกต้อง หลักการที่ 5 เลือกแหล่งข้อมูลที่เหมาะสม หลักการที่ 6 รักษาข้อมูลเป็นความลับโดยเคร่งครัด หลักการที่ 7 เผยแพร่กฎหมายเกี่ยวกับระบบสถิติ หลักการที่ 8 ประสานความร่วมมือภายในประเทศ หลักการที่ 9 ใช้มาตรฐานสากล และหลักการที่ 10 พัฒนาระบบสถิติผ่านความร่วมมือระหว่างประเทศ จากหลักพื้นฐานสถิติทางการ 10 ประการของสหประชาชาติ ที่เปรียบเสมือนกรอบแนวทางการดำเนินงานในเชิงนโยบาย เพื่อให้ได้สถิติทางการที่ดีมีคุณภาพ เพื่อให้เข้าใจง่ายและสามารถปฏิบัติได้ แต่ละประเทศจึงนำหลักการพื้นฐานสถิติทางการมาถอดออกเป็น Code of Practice for Official Statistics เพื่อเป็นแนวทางให้กับหน่วยสถิติต่างๆในการพัฒนา การผลิต การเผยแพร่ และการให้บริการสถิติทางการอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้มีความน่าเชื่อถือและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ใช้บริการ สำนักงานสถิติแห่งชาติจึงได้กำหนดหลักปฏิบัติสำหรับการจัดการคุณภาพการผลิตสถิติทางการ หรือ Thailand Code of Practice เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการด้านคุณภาพสถิติทุกประเภท เช่น สถิติจากการสำมะโน สำรวจด้วยตัวอย่าง สถิติจากการบริหารงาน เป็นต้น ตลอดทั้งกระบวนการนับแต่ขั้นตอนแรกของการจัดทำ การออกแบบชุดข้อมูล และการออกแบบระบบที่คำนึงถึงเรื่องคุณภาพข้อมูลเข้าไปตั้งแต่ต้น การประมวลผลข้อมูลจนสิ้นสุดกระบวนการ รวมไปถึงการเผยแพร่แลกเปลี่ยนข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ตามความต้องการใช้งาน โดยเชื่อมั่นว่าการนำหลักปฏิบัติสำหรับการจัดการคุณภาพการผลิตสถิติทางการมาใช้ จะส่งผลให้ข้อมูลมีคุณภาพ อันจะส่งผลต่อเนื่องไปยังการนำข้อมูลไปใช้ และส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้ใช้ข้อมูลในทุกภาคส่วนต่อเนื่องกันไป หลักปฏิบัติเพื่อการจัดการคุณภาพสถิติทางการประกอบด้วย 3 ด้าน คือ สภาพแวดล้อมเชิงสถาบัน กระบวนการทางสถิติ และผลผลิตทางสถิติ ที่ครอบคลุม 9 หลักปฏิบัติ และตัวชี้วัดในแต่ละหลักปฏิบัติ สภาพแวดล้อมเชิงสถาบันประกอบด้วย หลักปฏิบัติข้อที่ 1 ความเป็นอิสระและความเป็นมืออาชีพ หลักปฏิบัติข้อที่ 2 การรักษาข้อมูลเป็นความลับโดยเคร่งครัด กระบวนการทางสถิติประกอบด้วย หลักปฏิบัติข้อที่ 3 ความถูกต้องของระเบียบวิธีทางสถิติ หลักปฏิบัติข้อที่ 4 กระบวนการทางสถิติที่เหมาะสม ผลผลิตทางสถิติประกอบด้วย หลักปฏิบัติข้อที่ 5 ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ หลักปฏิบัติข้อที่ 6 ความถูกต้องแม่นยำและเชื่อถือได้ หลักปฏิบัติข้อที่ 7 ความเหมาะสมของเวลาและการตรงต่อเวลา หลักปฏิบัติข้อที่ 8 ความสอดคล้องและเปรียบเทียบกันได้ และหลักปฏิบัติที่ 9 การเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย แนวทางในการจัดการคุณภาพสถิติทางการของประเทศไทย ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสถิติทางการตามแนวคิดที่ว่า การพัฒนาสถิติทางการตามแผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทย ยึดหลักที่อ้างอิงตามหลักการพื้นฐานสถิติทางการ ตามมาตรฐาน UN โดยขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพสถิติทางการ ผ่านหลักปฏิบัติเพื่อการจัดการคุณภาพสถิติทางการประเทศไทย สถิติแห่งชาติมีหน้าที่สำคัญคือ ต้องพัฒนามาตรฐานการผลิตสถิติ เพื่อเป็นแนวทางและองค์ความรู้ในการผลิตสถิติให้หน่วยงานนำไปใช้ เช่น กระบวนการผลิตสถิติ กรอบแนวคิดการผลิตสถิติ การเผยแพร่สถิติ เป็นต้น ควบคู่ไปกับโค้ชชิ่งเพื่อส่งเสริมการใช้มาตรฐานสถิติ ส่งเสริมการใช้ประโยชน์สถิติ ส่งเสริมการพัฒนาคนหรือหน่วยสถิติ และส่งเสริมหน่วยสถิติให้พัฒนาคุณภาพสถิติให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาหลักปฏิบัติเพื่อการจัดการคุณภาพสถิติทางการประเทศไทยขึ้น โดยมีความเชื่อมั่นว่า หากหน่วยงานได้นำเอากรอบการจัดการคุณภาพมาใช้ จะส่งผลให้ข้อมูลสถิติมีคุณภาพที่ดี รวมถึงมีการพัฒนาและส่งเสริมให้มีการใช้มาตรฐานสถิติแล้ว แต่จะทราบได้อย่างไรว่า ข้อมูลสถิติที่ผลิตได้มีคุณภาพ และได้รับการปรับปรุงคุณภาพอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ ดังนั้น สุดท้ายของการจัดการคุณภาพสถิติทางการ ยังจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการประเมินคุณภาพสถิติทางการ อันได้แก่ การประเมินคุณภาพสถิติทางการด้วยตนเอง ผู้ใช้ และผู้เชี่ยวชาญ ด้วยเหตุนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติจึงได้จัดทำคู่มือวิธีการและเครื่องมือในการประเมินคุณภาพข้อมูลสถิติ เพื่อเป็นแนวทางให้แก่หน่วยสถิติมีความรู้ความเข้าใจ มีแนวทางการดำเนินการประเมินคุณภาพสถิติอย่างเป็นระบบ และเป็นแนวทางในการวางแผนการจัดการคุณภาพให้แก่ผู้บริหารสูงสุดได้ โดยมุ่งเน้นวิธีการและเครื่องมือการประเมินคุณภาพตามกรอบการจัดการคุณภาพของประเทศไทยเพียง 2 ด้านคือ กระบวนการทางสถิติและผลผลิตทางสถิติ ซึ่งครอบคลุม 7 หลักปฏิบัติ แต่เมื่อพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของการประเมินคุณภาพที่ต้องการให้เกิดการพัฒนาคุณภาพข้อมูลสถิติอย่างต่อเนื่องพบว่า นอกจากกระบวนการทางสถิติและผลผลิตทางสถิติแล้ว ยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดการพัฒนาคุณภาพได้อย่างแท้จริงคือ การรับรู้ของผู้ใช้ต่อผลผลิตทางสถิติ เนื่องจากทั้ง 3 ส่วนมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด กล่าวคือ ความสัมพันธ์ระหว่างผลผลิตทางสถิติกับกระบวนการทางสถิติ พบว่าผลผลิตที่มีคุณภาพมาจากกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ และการออกแบบกระบวนการผลิตที่แตกต่างกัน ย่อมส่งผลให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพแตกต่างกันด้วย รวมถึงควรตระหนักว่าในการออกแบบกระบวนการผลิตไม่สามารถออกแบบให้ผลผลิตมีคุณภาพสูงในทุกหลักปฏิบัติได้ ความสัมพันธ์ระหว่างผลผลิตทางสถิติกับการรับรู้ของผู้ใช้ต่อผลผลิตทางสถิติ พบว่าการรับรู้ของผู้ใช้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของผลผลิต แต่ในบางครั้งผู้ใช้รับรู้ถึงคุณภาพของผลผลิตแตกต่างจากที่ผู้ผลิตรับรู้ เนื่องจากผู้ใช้จะมีมุมมองและการให้ลำดับความสำคัญด้านคุณภาพเป็นของตนเอง เช่น ผู้ใช้อาจให้ความสำคัญกับหลักปฏิบัติเรื่องความเหมาะสมของเวลามากกว่าความถูกต้องแม่นยำเป็นต้น ด้วยเหตุนี้การประเมินคุณภาพจึงควรมีคำถามที่ถามผู้ใช้ว่า คุณคิดว่าคุณภาพของผลผลิตเป็นอย่างไร จากเหตุผลที่กล่าวข้างต้น ในการพัฒนาวิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินคุณภาพข้อมูลสถิติของประเทศไทย ควรกำหนดกรอบการประเมินคุณภาพออกเป็น 3 ด้านคือ 1. ผลผลิตทางสถิติ 2. การรับรู้ของผู้ใช้ต่อผลผลิตทางสถิติ และ 3. กระบวนการทางสถิติ ซึ่งในแต่ละด้านจะประเมินคุณภาพตามหลักปฏิบัติต่างๆ การประเมินคุณภาพด้านผลผลิตทางสถิติ ครอบคลุม 5 หลักปฏิบัติ โดยหลักปฏิบัติเหล่านี้นอกจากจะนำมาใช้ในการประเมินคุณภาพข้อมูลสถิติแล้ว ยังใช้เพื่อประเมินคุณภาพด้านการรับรู้ของผู้ใช้ต่อผลผลิตทางสถิติด้วย ซึ่งประกอบด้วยหลักปฏิบัติข้อที่ 5 ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ หลักปฏิบัติข้อที่ 6 ความถูกต้องแม่นยำและเชื่อถือได้ หลักปฏิบัติข้อที่ 7 ความเหมาะสมของเวลาและการตรงต่อเวลา หลักปฏิบัติข้อที่ 8 ความสอดคล้องและเปรียบเทียบกันได้ และหลักปฏิบัติที่ข้อที่ 9 การเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย การประเมินคุณภาพด้านการรับรู้ของผู้ใช้ต่อผลผลิตทางสถิติ ในการประเมินคุณภาพด้านการรับรู้ของผู้ใช้ต่อผลผลิตทางสถิติ สามารถนำหลักปฏิบัติด้านผลผลิตทางสถิติมาใช้ในการประเมินได้ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ใช้อาจรับรู้ถึงคุณภาพของข้อมูลสถิติในมุมมองที่ต่างจากหน่วยสถิติ แม้ว่าจะเป็นหลักปฏิบัติเดียวกันก็ตาม อีกทั้งบางหลักปฏิบัติก็ยากต่อการประเมิน เช่น ความถูกต้องแม่นยำเป็นต้น เนื่องจากผู้ใช้จำเป็นต้องมีองค์ความรู้ด้านระเบียบวิธีสถิติที่มากพอ จึงจะทำการประเมินได้ ด้วยเหตุนี้ ผู้ใช้ที่มีองค์ความรู้ด้านสถิติอย่างจำกัด จะบอกถึงคุณภาพได้ค่อนข้างยาก ส่วนหลักปฏิบัติอื่นๆ เช่น การเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ความเหมาะสมของเวลาเป็นต้น ผู้ใช้สามารถบอกถึงคุณภาพได้ดีกว่า เพราะเป็นหลักปฏิบัติที่เห็นคุณภาพได้ชัดเจน การประเมินคุณภาพด้านกระบวนการทางสถิติ ครอบคลุม 2 หลักปฏิบัติ ประกอบด้วย หลักปฏิบัติข้อที่ 3 ความถูกต้องของระเบียบวิธีทางสถิติ และหลักปฏิบัติข้อที่ 4 กระบวนการสถิติที่เหมาะสม สรุปได้ว่า เมื่อหน่วยสถิติมีความต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพสถิติ หน่วยสถิติควรระบุนโยบาย กลยุทธ์ และวัตถุประสงค์การประเมินคุณภาพให้ชัดเจน ซึ่งขั้นตอนสำคัญถัดมาคือ กำหนดคำนิยามของคุณภาพและกรอบการจัดการคุณภาพ หลังจากนั้นหน่วยสถิติควรมีการวางแผนการประเมินคุณภาพให้ชัดเจน เพื่อให้สามารถเลือกวิธีการและเครื่องมือการประเมินคุณภาพได้อย่างถูกต้องเหมาะสม